สวัสดีค่ะ เชฟลี่พรพิมลจาก Unilever Food Solutions ค่ะ และแน่นอนเห็นหน้าลี่แบบนี้ ลี่มากับรายการนักอบหน้าเตา รายการที่จะมาแชร์ไอเดียเบเกอรี่ให้กับเพื่อนๆผู้ประกอบการ สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ อร่อยง่ายไม่รู้จบ เพราะถ้าเพื่อนๆยิ่งทำได้ก็จะยิ่งขายดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเมนูในวันนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube Unilever Food Solutions มือโปรความอร่อยกันไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆที่ลี่จะนำเสนอในคราวต่อๆไปค่ะสำหรับเมนูที่ลี่จะทำในวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูโทสต์พิซซ่า ซึ่งโทสต์พิซซ่าในวันนี้นะคะ หน้าตาไม่ธรรมดาทำง่ายขายได้จริง แล้วก็มีต้นทุนที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะว่าลี่เลือกใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างคู่ครัวคนไทยนะคะ เรียกว่าแทบจะมีทุกบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นคือปลากระป๋องที่นำปลากระป๋องนะคะ มาผสมกับซอสพิซซ่าเนาะแต่ว่ายังไม่ทิ้งความแซ่บจะมีการเติมแบบว่าพวกพริกพวกเครื่องยำลงไปนะคะ ซึ่งเมนูวันนี้เราจะเป็นเมนูโทสต์พิซซ่าหน้ายำปลากระป๋อง แค่ชื่อก็รู้สึกแบบแซ่บแบบอยากกินแล้วนะไม่ไหลแล้วไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
ทำยากไหมคะเชฟ
ทำไม่ยากเลยส่วนผสมอาจจะดูแบบเยอะหน่อยแต่ว่าจะเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างหาง่ายอยู่แล้วเนาะอย่างวันนี้เราก็เลือกใช้ พิซซ่าซอสตาคานอนะคะ อันนี้สะดวกพร้อมใช้ ก็คือฉีกถุงใช้ได้เลย แถมว่ารสชาติอะอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม รสชาติกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นปลากระป๋องใช้แต่เนื้อปลากระป๋องนะคะ เราก็จะมีผงมะนาวตาคานอนะคะ อันนี้ก็คือใช้ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบบีบคั้นน้ำมะนาวนะคะ รสชาติความหอมอะค่ะเหมือนมะนาวเลย เพราะอันนี้เราสกัดจากมะนาวจริงๆ นี่ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในการผสมไส้เห็นไหมง่ายมากเลย แค่มีซอสพิซซ่าฉีกซองพร้อมใช้ใช้ง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มเห็นไหมคะ ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะมาทำใส่บนขนมปังเลยนะคะ ขนมปังอันนี้ก็คือแล้วแต่เลยว่าชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลยนะคะ เราก็เอาขนมปังมานะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไส้ลงไปเลย ให้ทั่วๆนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะโรยด้านบนนะคะ ชื่อมันบอกว่าแบบโทสต์พิซซ่าใช่ไหมก็จะต้องโรยแบบชีสลงไปนิดนึงนะคะ ด้านบน เรามีแบบความแซ่บแล้วเนาะชีสก็จะมีความแบบนมนมนัวๆมาแบบตัดรสชาตินิดนึงอย่างเงี้ย จากนั้นเราก็จะนำไปเข้าอบนะคะ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณ สามถึงห้า นาที เราก็ดูว่าชีสเราละลายแล้วเนาะขนมปังมีความแบบกรอบแบบแค่เหมือนแบบกรอบข้างนอกนะ ไม่ได้แบบว่ากรอบแห้งอะไรเงี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โทสต์พิซซ่าที่เรานำไปเข้าอบจะเห็นว่าแบบชีสมีความละลายเนาะเราจะนำวัตถุดิบที่แบบเป็นในเครื่องของแบบเครื่องยำปลากระป๋องเนาะมาแต่งหน้าในโทสต์พิซซ่านี้ เพราะว่าชื่อที่มันบอกอยู่ตอนแรกเนาะโทสต์พิซซ่าหน้ายำปลากระป๋อง
ต้องยำให้สุด
ใช่ต้องให้สุดค่ะพริกจินดาแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรยลงไปหอมแดงนะคะใบมะกรูดซอยนะคะเห็นหน้าก็รู้สึกว่าดูเป็นโทสต์พิซซ่าที่มีความแซ่บ
ยำ
<laughs> ใช่หน้ายำดูแบบว่าแซ่บอ่ะเนี่ยน้ำลายเราแบบน้ำลายสอเลยเนี่ยจากนั้นเราก็จะมาจัดลงจานนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูโทสต์พิซซ่าหน้ายำปลากระป๋องจะเห็นว่าเมนูโทสต์พิซซ่าเนี้ยทำง่ายขายได้จริงนะคะเพียงต้นทุนชิ้นละแค่สิบเอ็ดบาทเองยังไงลองไปทำขายสร้างกำไรกันดูนะคะ
วัตถุดิบวันนี้หาซื้อได้จากที่ไหนบ้างคะเชฟ
ค่ะวัตถุดิบวันนี้นะคะหาซื้อได้จาก ยู เอฟ เอส Web Shop แมคโคร หรือร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ใกล้ๆบ้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบ
ชอบใครคะ
ชอบเชฟหรือว่าเมนูก็ได้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube Unilever Food Solutions มือโปรความอร่อยขอตัวลาไปก่อนไปชิมโทสต์พิซซ่าหน้ายำปลากระป๋องก่อนนะคะบ๊ายบาย